สวัสดีครับวันนี้มาแกงหัวปีนะครับ เป็น แกงพะแนงหัวปีนะครับ เห็นไหมฮะสีสันเหมือนกับ แกงหัวตาลเลย นะครับ วิธีทำเนี่ย เราก็ไปเก็บหัวปีนะครับ เพราะว่าเป็นหัวปีที่บ้านนะครับ เก็บสดๆนะครับเลือกเอาแต่อ่อนๆ นะครับ ก็ต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือนะครับ นะฮะแล้วก็หั่นลงไปเลยนะครับ ใครที่ชอบดอกก็เอาดอกไว้ ถ้าใครไม่ชอบเนี่ย ให้เอา หัวปีเนี่ยไปแช่ในน้ำเกลือก่อนนะครับ เวลานั้นก็เอาดอกออกนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยชอบมีดอกนะครับพริกเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็เป็นพริกที่บ้านเองนะครับ ใบมะกรูดนะครับ แกงเนี่ยก็ ปกติแล้วก็จะเป็นแกงที่เราซื้อมาจากตลาดได้เลย แกงพะแนงนะครับ จะต้องไม่ต้องหากะทิเยอะ เพราะปกติน้ำก็ข้นอยู่แล้วครับ ปกติไม่ค่อยเน้นเนื้อสัตว์แล้วในช่วงนี้ก็เน้นเป็นผักเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ